ครับอาจารย์
ค่ะอ่ะ เอา โอเคเริ่มนะพี่บีมขากับเรื่องนั้นเลยของเรามันมาพลังใบของเรา
ครับ เอ้าไม่ถามละครเลย
เอาถามไปแล้วไง
พลังใบใช่ไหมพี่พลังใบต้องบอกว่าตอนที่เราเป็นดราม่าอะไรอย่างงี้เนาะบิมก็ปรับคอนเทนต์เพราะได้รู้แบบคอมเมนต์หลายๆคนแบบประชาชนเขารับอะไรได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยบิมก็เลยรู้กรอบในการเล่นว่าเราจะสนุกอย่างไรไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นอย่างเงี้ยครับบิมก็ปรับมาเรื่อยๆจากเป็นถนนก็เป็นสนามแข่งเป็นบึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไปที่ที่ปิดอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกๆคลิปเนี่ยได้ขออนุญาตแล้วก็มันเป็นเรื่องดีด้วยครับผมได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ที่ถูกต้องหน่วยงานที่ถูกต้องแม้กระทั่งอย.เองเพราะทุกคนเนี่ยเรียกว่าพอคลิปดังปุ๊บเนี่ยทุกคนมาลุมเลยครับมาลุมปรับผมอะฮะปรับมันทุกอย่างเลยครับ นั่นแหละผมก็เลยรู้แล้วก็ได้รู้จักแล้วข้างในว่าวิธีการทำอะไรให้มันถูกกรอบถูกรอย0 ไป 10ก็คืออะไรไม่ต้องมีทางลัดซึ่งเขาก็ให้คำแนะนำดีมากกับทุกหน่วยงานครับ
เป็นบทเรียนให้เราครั้งสำคัญเลยไหมคะ
ใช่เป็นบทเรียนแต่เป็นคนไม่เข็ดกับเรื่องอะไรพวกนี้ความเจ็บปวดนะฮะแต่ว่าเรื่องของสังคมเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเราก็เล่นอะไรที่มัน happy เพราะนี่มันเป็นตัวเราอะจะบอกให้ผมเป็นคนอื่นไม่ได้วันนี้ผมมาเนี่ยในฐานะแบบอีกหนึ่งหัวโขนนะคือหัวโขนละครผมก็ตามกาลเทศะแต่ถ้าอะไรที่เป็นตัวเองเป็นช่องทางผมเองผมไม่ต้องแคร์อะไรแต่ว่าก็คลิปบีมก็จะปรับให้แบบว่าเด็กลงสุภาพสตรีดูได้คุณป้าอะไรดูแล้วก็ happy ผมก็พยายามจะปรับคลิปหรือคำพูดเนี่ยให้มันเป็นแบบ PG-13 หน่อยไม่ใช่ rate แบบโหดร้ายเหมือนแรกๆอย่างเงี้ยฮะเราก็เรียกว่าปรับเพราะเราเห็นฐานแฟนแล้วก็ สาวกพลังใบสายพลังใบเราทุกคนเนี่ยเป็นสายที่ไร้หัวโขนอะชีวิตทำมาหากินเองเดินจากบ้านตัวเองเลี้ยงตัวเองปากท้องตัวเองหาเช้ากินค่ำคือเขาต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตผมก็เลยเป็นตัวแทนในความลำบาก ใช้ชีวิตกับเขา
แต่เห็นว่าพี่บีมนอยกับข่าวนี้มาก
ครับ
นอยและเสียใจกับข่าวนี้มากที่คนมองแบบว่าด้านลบ
เพราะว่า intention ของบีมอ่ะมันไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้เราเป็นคนแบบว่าเรียกว่าเหมือนดีดยาแล้วออกมาบ้าคลั่งเหมือน GTA วิ่งไปเอารถปีนเกาะกลางตะลุยทุกอย่างซึ่งยุคนี้ปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นไงทำให้คนเข้าใจเราผิดได้เราก็ต้องแบบปรับภาพลักษณ์คือทุกๆอย่างผมว่าพูดไปก็เท่านั้นอ่ะการกระทำมันบ่งบอกเราก็เรียกว่าปรับโดยการกระทำแนวคิด mindset อะไรเงี้ยฮะทำให้คอนเทนต์มันสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เด็กลงแล้วก็หลายเพศหลายวัยดูได้
แล้วก็ตอนเนี้ยที่หลายคนบอกว่าพี่บีมเมายา
อ่า
ฮะ
เออ
คือหลาย
อะไรเงี้ย
รู้สึกไงกับคอมเมนต์เนี่ย
คนมองว่าเอ้ยมันโหดร้ายกว่าไอ้พลังใบของเรา
ใช่ ใช่ครับจริงๆใบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะมันแค่เป็นสารไมทราไจนีนที่อยู่ในนั้นก็เหมือนกัญชามี cannabis นะฮะไมทราไจนีนเนี่ยมันคือสารที่เหมือนกาแฟดำอ่ะคุณกินแล้วลดการเจ็บปวดลดการอักเสบซึ่งที่อเมริกาและวงการแพทย์เขาเอามาใช้เพื่อที่ให้เราเนี่ยเลิกยาเสพติด นอนหลับปรับไมเกรนความดันเบาหวานแล้วก็อาการโรคซึมเศร้าบางประเภทต้องบอกว่ามีหลายแบบตรงนี้คือศึกษามาแล้วแล้วทำคอนเทนต์แต่บางที บางช่องบางสำนักเขาว่าตัดเฉพาะผมบ้าๆบอๆแป๊บๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วทำให้ประชาชนเห็นแล้วยังคือคนไทยดูไม่ค่อยเกิน3 นาทีดูนาทีนึงก็พาดหัวโหดร้ายไงมันก็จัดไปแล้วแต่ตรงนี้มันก็เป็นบทเรียนเราด้วยเพราะว่าเราก็ได้รู้ว่าเราทำอะไรไปเนี่ยมันมีคนจ้องอยู่นะเหรียญมี2ด้านเสมอดังนั้นก็ทำอะไรให้คนรักรอบข้างดีกว่าผมชอบมี พรรคพวกมีสหายมากกว่ามีศัตรูครับ
อย่างเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเจอแบบสายตาคนมองหรือแบบเขามาพูดอะไรไม่ดีกับเรา
ไม่เลยครับทุกคนมาชนมืออย่างเงี้ยพี่สหายคือผมดีใจที่คำว่าชีวิตไร้หัวโขนตรงเนี้ยผม message ตรงเนี้ยออกมาให้ประชาชนทุกคนเห็นคือต้องบอกพรรคพลังใบอะไรเงี้ยผมไม่ได้ลงสมัครนะ <laughs> พูดก่อนผมปั่นเพราะยุคนี้ผมว่าปั่นให้มันมีความสุขปั่นยังไงไม่ให้แซะหรือมีเหน็บๆบ้างอะไรหน่อยแต่ว่ามันก็คือการปั่นนะฮะเรามีสิทธิ์ที่จะพูดมีเสียงที่จะพูดมีความคิดที่เราสามารถถ่ายทอดได้เพราะทุกคนคือสื่อยุคนี้นะฮะในแม้กระทั่งมือถือตัวเองมันเหมือนมีทีวีส่วนตัวยังก็อยากทำตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์แต่ปั่น
แน่ แน่นอนที่ตอนนี้มันถูกกฎหมายแล้วแต่ว่าหลายคนมันก็จะพูดว่าอ๋อ
ครับ หรือพี่จะเอาไหมครับ อ๋อ
ก็ดีนะตอนนี้ร้อนอยู่
คอนเทนต์ปรับลงเยอะไหม ปรับคอนเทนต์ใช่ไหมพี่ปรับลงเยอะในเรื่องของใบอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องพึ่งทุกอย่างบีมก็คือบีมทำคอนเทนต์ YouTube อะแดดจ้าบีมมาแล้วก็คือผมตั้งใจบวกกับแดดอะผมให้แดดอะมันคือตัวแทนทุกอย่างที่เราเครียดไประบายไปกับมันคือผมเหมือนตัวแทนทุกคนที่ออกไปใช้ชีวิตให้อะนะฮะตรงเนี้ยมันก็เลยถูกใจคอนเทนต์วัยรุ่นไทย ฮะ สู้แดดวิ่งออกไปกันไหมปะทะ คือผมอยากให้มันสนุกไงแล้วผมคนไม่กลัวแดดหลายคนที่เห็นเนี่ยตั้งแต่ผมเข้าวงการมาทุกวันนี้ผมเมี่ยมเลยครับ หลายคนเมื่อกี้พี่สุเมธเดินมาบอกนี่มึงบีมเหรอทำไมดำเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ happy ดีเพราะว่าเรา
แต่นะตอนนี้คือพี่ปรับคอนเทนต์ลงแล้วเนาะเพราะว่าหลาย่คนกลัวว่าเอ้ยการที่พอมันถูกกฎหมายแล้วพอเราทำคอนเทนต์แรงอย่างเงี้ยมันจะกลายกลับมาผิดกฎหมายเหมือนเดิม
ใช ครับ ต้องบอกไม่ฮะผมว่าบ้าเปล่ากฎหมายมันทำมันเซ็นไปแล้วอ่ะจะมากลับมาผิดเพราะตัวผมคนเดียวแปลว่า รัฐบาลจิตใจสั่นคลอนมากเลยนะฮะไม่มีความมั่นคงเลยนะถ้าแค่คนคนเดียวอ่ะอินฟลูเอนเซอร์คนเดียวทำให้ความมั่นคงประเทศเปลี่ยนไปนี่แปลว่ามันไม่มั่นคงกันเลยฮะ
พี่บีม
ดังนั้น
กับคนบางกลุ่มเขาอาจจะแบบบอกพี่บีมว่าทำให้ภาพลักษณ์คนที่แบบ
คนดูดใบกระคนกินใบกระท่อมเสียครับมันมีสมาคมด้วยมันก็แอบกินกันหมดนะพี่
ใบกระท่อมมันไม่ดี
จริงๆแล้วนะครับผมว่ามันเป็นแนวคิดดีกว่าคนใจแคบก็จะคิดอย่างนั้นคือผมพยายามใจกว้างกับทุกๆคอมเมนต์อ่ะใครด่ามาผมยังไปขอบคุณครับเขาเลยเพราะว่าที่ผม hurt มากเพราะผมคนอ่านทุกคอมเมนต์ไงแล้วผมเป็นคนโรคจิตที่เรียกว่าโดนด่าแล้วผมชอบโดนแล้วขยี้ตัวเองให้อยู่ down ที่สุดเพราะผมเป็นคนแนวคิดว่าถ้าผมกดตัวเองให้อยู่ต่ำที่สุดไม่มีใครกดผมได้
ขออนุญาตนะคะที่บอกว่าแบบคนด่ามาแล้วเราก็ไปขอบคุณอันนี้คือเราก็จริงใจใช่ไหมคะไม่มีความกวน
แล้วจริงใจเราก็ต้องขอบคุณนะ แววตาไม่จริงใจเลยถาม
ไม่แบบแววตาสงสัยแววตาสงสัย
ไม่
ถามด้วยความสงสัยและความเคารพ
ก็ คือต้องบอกว่ามนุษย์นะหนึ่งก็คือเมียปรับ mindset ไงบีต้องรับทุกอย่างเพราะว่า เหรียญมันมีสองด้านหรือว่าสิ่งที่บีทำออกไปอ่ะบีอาจจะไม่ได้คิดอีกมุมหนึ่งคือให้คิดถึงมุมหัวคนอื่นที่เขาคิดด้วยหลายๆแบบการที่คิดเยอะมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึก แย่ลงหรือว่าไม่ได้เท่เปล่าทำให้เรา คอนเทนต์อะไรที่ออกไปมันป้องกันภัยที่จะเข้ามาหาตัวเอง
แล้วเวลาดาวเอาตัวเองกลับมายังไงคะต้องไปปรึกษาหมออะไร
ครับ คือต้องบอกบีมทำงานวงการบันเทิงแล้วก็อะไรพวกนี้เราเป็นคนอื่นใช่ป่ะเราวันหนึ่งอ่ะสมมติ20ฉากเดี๋ยวผมหัวเราะกับทุกคนไงจริงๆผมเป็นคนตลกอ่ะแล้วก็อยู่ๆต้องไปเครียดแล้วละครทุกเรื่องอย่างเช่นเรื่องเนี้ยเฮฮามากผมไม่เคยได้หัวเราะสักแอะเลย บางทีมันเครียดไมเกรนขึ้นวิธีการปลดปล่อยผมก็อาจจะแบบขับรถร้องเพลงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะปลดปล่อยมัน
ในสิ่งที่เห็น
แต่ในสิ่งที่เห็นก็คือคอนเทนต์ของผมนี่แหละบีมศรัณยู Channel นี่แหละนั่นแหละคือสิ่งที่ปลดปล่อย ผมเอามาลงตรงนี้ผมก็ได้ reset ต้องบอกทุกๆคนทำงานเครียดอยู่แล้วอะพี่ก็ต้องมีวิธีของพี่ทุกๆคนแต่ผมนี่คือวิธีของผม
พี่ชาชานี่คือปรับ mindset อะไรเรายังไงครับพี่บีมคือยังไง
ชาชานี่ปรับ mindset เยอะนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการคิดแทนคนอื่นเกี่ยวกับสังคมไม่ว่าทุกๆอย่างก่อนจะเป็นดราม่าเขาก็มีเตือนผมอยู่แล้วเมียพูดอะไรไปงั้นหมดอ่ะอย่าพูดอะไรเยอะ
แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์ใช่ไหมพี่พลังใบของพี่มันมีประโยชน์
ประโยชน์ก็คือทำให้ผมรู้สึกแบบคึกคักนะแล้วก็ประโยชน์ที่ทำให้ inspire คนมากกว่าแต่ผมไม่ได้บอกใบกระท่อมเนี่ยต้องเป็น ขึ้นสัญลักษณ์เลยอะไรเงี้ยคือผมต้องการทำให้ปั่นเป็นกระแสและทำให้ ภาพพลังใบกับหน้าผมอะมันหลอนอยู่ทุกที่ครับผมต้องการสร้าง culture ชื่อว่ากระท่อม culture
เออพี่ทำสำเร็จนะ
ฝากด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ต้อง
สำหรับวันนี้
กระท่อม culture ครับ
สำหรับวันนี้พลังใบด้วยไหมคะ
วันนี้พลังวันแดดนี้ก็มีพลังใบมาแล้วนะฮะ หลายคนก็จิบได้นะฮะ
อร่อยไหมอ่ะพี่หนูไม่เคยกิน
ลองไหมมันชาครับหมายถึงว่ามันขมต้องบอกว่าเมื่อกี้ ทุกคนบอกพี่บีมีใบป่ะพี่ประมาณ20คน
จะทำเป็น
แอบกินกันนะมาทำมัน
จะทำเป็นธุรกิจอะไรไหม
เอออยากทำต่อยอดไหมครับ
บีมไม่ได้คิดนะฮะตรงนี้เพราะว่าบีมอยากให้เกษตรกรเขาก็เรียกว่ามันช่วยอ่ะเพราะผมไปบุรีรัมย์อย่างเงี้ยผมลงไปข้างทางน้องปกติขายแต่ใบกัญชาใช่ไหมฮะใบกัญชามันถูกกฎหมายบุรีรัมย์มันกัญชาบุรี
ขายได้
เขาขายกระท่อมจากใต้แล้วผมลงไปน้องดีใจแบบเจอกันพี่บอกพี่ inspire ทำให้ผมแบบอยากมาขายใบที่ผมแอบปลูกหลังบ้านผมมาขายได้แล้ว อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกดีที่แบบมันก็ inspire คนนะพี่
ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้าน
ครับผมอันนี้เหมือนรวม meeting นะฮะตั้งแต่สมัย True Insight พี่ย้ายกันหลายสำนักนะฮะ พี่ย้ายพี่ด้วยพี่ด้วยพี่ด้วย
อ่ะคุณนักข่าวใหม่แต่แสดงว่ามันไม่มีผลต่อสุขภาพเราเลยใช่ไหมครับผม
ไม่มีผลสุขภาพทำให้รู้สึกแบบบิมแค่รู้สึกว่าเราออกแดดได้มากขึ้นไมโทรเจนีนเนี่ยนอกจากช่วยลดอักเสบแล้วทำให้เราไม่กลัวแดดทำให้รู้สึกไม่ร้อนไม่แสบผิวครับนั่นแหละ
มีแนะนำไหมครับว่าถ้าคนจะ
เอารีบตัดเลย
ไม่มีแนะนำไหมถ้าคนจะต้องเคี้ยวพลังใบเหมือนเราต้องแนะนำยังไงบ้างต้อง
บีมแนะนำนะฮะถ้าเคี้ยวพลังใบเคี้ยวแต่พอดีเนาะเพราะว่าบางทีเราออกแดดแล้วขาดน้ำเกิดไมเกรนได้ต้องดื่มน้ำให้เยอะ dehydration อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่เชื่อเดี๋ยวคุณจิ๊บจะรูดให้ <laughs> จิ๊บบอกกูอยู่ดีๆของกู
พี่พีมเดี๋ยว ย้อนถามนิดนึงคือตอนก่อนนั้นเนี่ยที่พี่บอกว่ามีทางการติดต่อมาเราต้องไปรายงานตัวหรือว่า
ไม่ก็คือเป็นการปรับครับเป็นการปรับเช่นผมโดนอย.ปรับนะจริงๆหลายคนไม่รู้นะ 5,000 บาทเพราะว่าผม เขาเรียกว่ามีคลอโรฟิลมาจ้างผมใช่ไหมแล้วผมก็แค่คอนเทนต์ผมด้วยว่าแดดมาสังโฆแสงตะโก ผมโดนปรับเพราะเขาบอกพี่บีมไม่ใช่ต้นไม้พี่บีมสังเคราะห์แสงไม่ได้ 5,000 ยัดแค่
อุ้ย
มันงงอ่ะพี่ก็เลยว่า
ก็คือโฆษณาเกินจริง
ใช่
อ่า
มัน ก็ให้ความรู้ไปดิ
แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับผิดกฎหมายหรือว่าอะไรอย่างนี้
ไม่ผิดไม่มีอะไรผิดครับเวลาเราพูดอะไรออกสื่อหรือว่าโฆษณาให้ทุกคนเป็นความรู้ด้วยผมไม่ได้คุยกับอย.
อืม
คุณจะต้องไปบอกทุกครั้งว่าคุณจะพูดอะไรบ้างติ๊กติ๊กติ๊กแล้วต้องพูดอย่างนั้นห้ามโฆษณาเกินนั้น
อ๋อคือโดนแค่อย.อย่างเดียวแต่เรื่องของกฎหมายผิดไม่มี
นั่นเอง ไม่มีครับเพราะว่าใบขับขี่เรืออะไรผมมีหมดอยู่แล้วทุกๆอย่างโอเค
โอเค โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป
insert นิดนึง
insert